The Digital Bang พลิกโฉมธุรกิจยุคใหม่ด้วยเทคโนโลยีดิจิทัล
วันนี้โรงงานอุตสาหกรรมและระบบโครงสร้างพื้นฐานไทย ต้องพึ่งพาเทคโนโลยีมากกว่าที่เคย แต่เมื่อทุกอย่างเชื่อมต่อกันมากขึ้น ความเสี่ยงทางไซเบอร์ก็เพิ่มขึ้นเช่นกัน ลองจินตนาการ หากวันหนึ่งการทำงานของระบบต่างๆ เหล่านี้ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องจักรในโรงงาน ระบบควบคุมการผลิต หรือระบบสาธารณูปโภคต่างๆ หยุดชะงักไม่ทำงาน จะก่อให้เกิดความเสียหายมหาศาลขนาดไหน และนี่คือความจริงที่เกิดขึ้น จากสถิติพบว่าการโจมตีทางไซเบอร์ในภาคอุตสาหกรรม มีแนวโน้มสูงขึ้น และทวีความรุนแรงมากขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งการโจมตีเพียงครั้งเดียว อาจทำให้ธุรกิจหยุดชะงักได้ นี่คือความจริงที่เกิดขึ้นแล้วในหลายอุตสาหกรรม แต่มีทางป้องกันด้วย OT Security เกราะดิจิทัลที่ปกป้องระบบปฏิบัติการของโรงงาน และโครงสร้างพื้นฐานสำคัญของประเทศ
ในส่วนของ OT เนี่ยก็คือย่อมาจาก Operation Technology นะครับ Operation Technology ก็คือเป็นเทคโนโลยีที่ใช้ในการควบคุมทางกายภาพนะครับของอุปกรณ์หรือเครื่องจักรนะครับหรือพวก robot หรือพวกตัว HMI PLC นะครับตัว control ต่างๆนะครับแม้กระทั่งถ้าเกิดในสายโรงงานเองเนี่ยอย่างที่เรารู้จักกันเนาะเป็นตัวควบคุมแรงดันนะครับตัวควบคุมอุณหภูมิ พอเรามีระบบ OT แล้วเราต้องการให้ระบบ OT ของเราเนี่ยมีการทำงานอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้สายการผลิตเนี่ยสามารถทำงานได้อย่างต่อเนื่อง ไม่ให้กระทบต่อภาคธุรกิจที่ดำเนินการผลิตอยู่นะครับหรือแม้กระทั่งในเรื่องของการควบคุมให้ตัวระบบต่างๆเนี่ยสามารถที่จะทำงานตามฟังก์ชันที่มันควรจะเป็น เพื่อที่ไม่ให้มีผลกระทบต่อชีวิตและทรัพย์สิน รวมไปถึงอย่างเช่นผมยกตัวอย่างอย่างนี้แล้วกันว่าในภาคอุตสาหกรรมเรานะครับภาคอุตสาหกรรมพลังงานนะครับอันนี้เราก็ต้องมีระบบ OT Security ในการควบคุมพวกท่อส่งก๊าซหรือว่าการขุดเจาะน้ำมัน ซึ่งระบบต่างๆ เหล่านี้เนี่ยเราใช้ระบบ OT ในการเข้าไปควบคุมเครื่องจักรในการขุดเจาะน้ำมันนะครับส่วนภาคของอสังหาริมทรัพย์ หรือว่าพวก Smart Building ในส่วนนี้เนี่ยเราก็จะใช้ระบบ OT เนี่ยเข้ามาในการตรวจสอบในเรื่องของการควบคุมการใช้งานพลังงานไฟฟ้านะครับการจ่ายไฟฟ้าหรือการจ่ายน้ำการปั๊มน้ำนะครับหรือการควบคุมลิฟต์การควบคุมประตู การที่เราพูดถึง OT Security เนี่ยก็คือเป็นการให้มีการปกป้องไม่ให้เกิดภัยคุกคามทางไซเบอร์ เพื่อให้ระบบต่างๆ เหล่านี้เนี่ยสามารถทำได้อย่างมีประสิทธิภาพและก็อย่างต่อเนื่องครับในส่วนของ IT Security นะครับก็คือส่วนใหญ่เราก็จะเน้นในเรื่องของการตรวจสอบความปลอดภัย เพื่อให้ข้อมูลต่างๆเนี่ยไม่ถูกรั่วไหล แล้วก็ข้อมูลเนี่ยมีความครบถ้วนสมบูรณ์ไม่ถูกดัดแปลง รวมไปถึงทำให้ การเข้าถึงข้อมูลเนี่ยสามารถใช้งานได้ตลอดเวลา ฉะนั้นข้อมูลยังคงในเรื่องของความลับความถูกต้อง แล้วก็สามารถเรียกใช้งานได้ตลอดเวลา แต่ในส่วนของ OT เนี่ยก็จะมุ่งเน้นในเรื่องของต้องการให้ระบบเครื่องจักรหรือสายการผลิต หรือระบบ OT เนี่ยสามารถทำงานได้อย่างต่อเนื่อง จะเห็นว่าเราจะมีการโฟกัสมุมมองที่ต่างกัน แล้วก็ในเรื่องของความเสี่ยง อย่างเช่นที่เราได้รู้กันว่าถ้าฝั่ง IT เนี่ยเวลาเกิดผลกระทบต่างๆนะครับก็จะเน้นในเรื่องของข้อมูลรั่วไหล แล้วก็ภาพลักษณ์ชื่อเสียง แต่ของฝั่ง OT เนี่ยสายการผลิตเนี่ยอันดับแรกเลยที่เขา concern มากที่สุดก็คือในเรื่องของการที่ระบบหยุดชะงักเนี่ยจะทำให้เกิดความเสียหายมีมูลค่าค่อนข้างสูงนะครับ เนื่องจากว่าการที่ระบบหยุดชะงักไปเนี่ยมันเกิดผลกระทบต่อการส่งมอบผลิตภัณฑ์สินค้านะครับให้กับทางลูกค้านะครับ ก็ทำให้อาจจะโดนบทปรับ แล้วก็ทำให้สูญเสียรายได้นะครับ แล้วก็สูญเสียโอกาส รวมไปถึงสูญเสียความเชื่อมั่น การทำงานของระบบ IT และ OT เนี่ยปัจจุบันเนี่ยเนื่องจากว่าทุกๆธุรกิจต้องการที่จะสร้างความได้เปรียบในการแข่งขัน ฉะนั้นเขาเลยต้องการให้สรุปข้อมูลรายวัน รายสัปดาห์ รายเดือน รายปี หรือบางที่แบบเรียลไทม์ด้วย เพื่อที่จะได้ข้อมูลมาว่าสายการผลิตของ OT เนี่ยผลิตได้อย่างไร มีปริมาณผลลัพธ์หรือผลิตภัณฑ์ที่สร้างมูลค่าได้เนี่ยมีจำนวนมากน้อยแค่ไหน รวมไปถึงแนวโน้มที่จะผลิตได้ต่อวันเนี่ยสูงขึ้นหรือลดลง มีอะไรผิดปกติหรือเปล่า ตัวนี้ก็เป็นจุดเริ่มต้นของการ Connect ของตัว 2 ระบบนี้เข้าด้วยกัน ฉะนั้นในมุมของ Security เองก็เหมือนกันครับ ในเมื่อ 2 ระบบนี้เนี่ยมันมีโอกาสที่จะเชื่อมต่อกัน ฉะนั้นเราก็ต้องมีการวาง Architect หรือว่าเป็นสถาปัตยกรรมของระบบเนี่ยว่าเราจะให้สองส่วนนี้สามารถเชื่อมต่อกันอย่างไรให้มีความปลอดภัย เพราะว่าการที่จาก IT เข้าไปโจมตี OT ก็สามารถทำได้จาก IT อย่างที่เรารู้กันว่าการโจมตีมีช่องทางหลากหลายช่องทาง ไม่ว่าจะเป็นช่องทางเว็บไซต์ หรือว่าจาก network อินเทอร์เน็ตหรือว่าจากเครื่องที่เราใช้งานคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กหรือมือถือ หรือช่องทางอีเมล อันนี้เป็นช่องทางที่ฝั่ง IT เนี่ยมีโอกาสที่จะโดนโจมตี แล้วก็ attacker หรือผู้ไม่หวังดีเนี่ยสามารถที่จะกระโดดข้ามไปยัง OT ได้ด้วย การที่กระโดดข้ามไปที่ OT ก็หมายความว่าเขาจะต้องหาจุดที่มีการเชื่อมต่อกัน และสามารถกระโดดไปได้ แล้วก็สามารถที่จะไปสร้างความเสียหายกับระบบ OT ได้ ในส่วนของการโจมตีอย่างที่เราเห็นกันในหลาย ๆ ที่ที่โดนกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของต่างประเทศเอง ที่เป็นข่าวใหญ่ ๆ เลยก็อย่างเช่น Colonial Pipeline ที่โดนโจมตีที่อเมริกานะครับท่อส่งก๊าซไม่สามารถส่งก๊าซได้ ไม่สามารถส่งน้ำมันได้ทำให้ระบบเศรษฐกิจที่รัฐนั้นเนี่ยเกิดความเสียหาย อาจจะส่งผลกระทบต่อชีวิตและทรัพย์สินได้นะครับ เนื่องจากว่าพอระบบไม่สามารถที่จะส่งพลังงานตรงนี้ได้เนี่ยทำให้รถเองก็ไม่สามารถที่จะไปเติม แล้วก็สามารถขับพา ผู้ป่วยไปยังโรงพยาบาลได้ อันนี้ก็เป็นจุดที่เรานึกไม่ถึงว่าแค่ไม่มีน้ำมันทำไมคนถึงเสียชีวิตเนาะ อันนี้มันสามารถที่จะทำให้ความเสียหายเนี่ยมีมูลค่าสูงได้นะครับ แล้วก็ถึงชีวิตทรัพย์สินด้วย หรือสายการบินก็เช่นเดียวกัน สายการบินเนี่ยก็ต้องหยุดทำการบินในช่วงนั้นนะครับ เนื่องจากว่าไม่สามารถที่จะเติมน้ำมัน แล้วก็ไม่สามารถที่จะทำการบินได้ อันนี้ก็เสียหายในมุมของโลจิสติกหรือการขนส่งทำให้ธุรกิจก็เกิดความเสียหาย ถ้าพูดในประเทศไทยเนี่ยปัจจุบันมีการตื่นตัวในเรื่องนี้แล้วนะครับ ก็ได้รับการผลักดันจากทางสกมช.นะครับที่มีการผลักดันในด้าน Cyber Security มาอย่างต่อเนื่องจาก IT ปัจจุบันมาโฟกัสที่ OT แล้วเพื่อเป็นการเน้นย้ำว่าในส่วนของ OT เนี่ยมีความสำคัญไม่ได้น้อยไปกว่าฝั่ง IT เลยนะครับ ก็ถือว่าได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีจากทุกภาคธุรกิจนะครับอุตสาหกรรมที่จะต้องมีการตระหนักถึงในเรื่องของ OT Security นะครับก็คือหนึ่งเลยเป็นอุตสาหกรรมที่มีการกำกับดูแลให้ comply ตามมาตรฐานหรือว่าพรบต่างๆ ในส่วนที่ 2 เองก็เป็นอุตสาหกรรมที่เป็นส่วนหนึ่งของ Critical Infrastructure ของประเทศนะครับ เพื่อให้ระบบที่ให้บริการอยู่นะครับ ทั้งภาคเอกชน ภาครัฐ แล้วก็ภาคประชาชนเองเนี่ยสามารถใช้งานได้อย่างต่อเนื่องครับ ถ้าเกิดว่าองค์กรไหนที่ยังมีระบบ IT และ OT มีจุดเชื่อมต่อกัน จุดนั้นอาจจะเป็นจุดเสี่ยง ฉะนั้นเนี่ยก็เป็นจุดแรกเลยที่เป็นประเด็นที่จะต้องระวัง จุดที่ 2 ก็คือกรณีว่าระบบ OT เนี่ยยังไม่มีการควบคุมการเข้าถึงระบบอย่างดีพอ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการรีโมทเข้าไปทำงาน หรือเข้าไปแก้ไขระบบ หรือเข้าไปอัปเดตระบบเนี่ยเรายังสามารถที่จะให้เข้าถึงจากช่องทางอื่น หรือช่องทางอินเทอร์เน็ตได้โดยตรง ไม่มีระบบในการควบคุมบริหารจัดการการเข้าถึง ในส่วน2เนี่ยก็ถือว่ามีความเสี่ยง ส่วนที่ 3 ก็คือในส่วนของการควบคุมการเข้าถึงด้วยบัญชี Account ที่ใช้แชร์กัน 1 Account สามารถเข้าได้หลายคน ถ้า Account ใด Account หนึ่งโดน compromise หรือว่า attacker รู้ username password แล้วกันพูดกันง่ายๆนะครับ ก็จะสามารถทำให้สามารถเข้าถึงไปในระบบต่างๆ เหล่านั้นได้ แล้วก็ระบบ OT ที่มี vendor นะครับเป็น key หลักในการดูแลบริหารจัดการทั้งหมด ฉะนั้นในส่วนนี้เนี่ยเราก็ต้องกลับมาดูว่าบริษัทของท่านแต่ละท่าน หรือของผู้ใช้งานแต่ละคนเนี่ยมีคนที่มีความรู้ความเข้าใจ แล้วก็บริหารจัดการควบคุม vendor ได้ดีพอแล้วหรือยัง เนื่องจากว่า PT Digital เราให้บริการทั้งการเฝ้าระวังภัยคุกคามทางไซเบอร์ทั้งฝั่ง IT และ OT รวมไปถึงเรามีความรู้ความเข้าใจในระบบหรือโซลูชันอื่น ๆ ที่ใช้ในการป้องกันในการตอบสนองเมื่อเกิดเหตุภัยคุกคามทางไซเบอร์ การที่เราเชี่ยวชาญในหลากหลาย area เนี่ยก็ทำให้หนึ่งเลย ถ้ามาใช้ PT Digital เนี่ยเราสามารถที่จะตรวจสอบภัยคุกคามทางไซเบอร์ได้อย่างแท้จริง แล้วเรามีบุคลากรที่มีความเพียบพร้อม และก็มีการสอบผ่านมาตรฐานทางไซเบอร์ในระดับสากลนะครับ พร้อมที่จะให้บริการนะครับในการเฝ้าระวังตรวจสอบและตอบสนองต่อภัยคุกคามทางไซเบอร์นะครับ
สิ่งที่เรามีเราเรียกว่า OT Security Platform นะครับ ซึ่งตัว OT Security Platform ครับจะแบ่งเป็น 2 เรื่องใหญ่ ๆ นะครับ 1 ก็คือเรื่องของ OT Visibility แล้วก็ OT SOC ครับผม ตัว OT Visibility อะครับ เราเชื่อว่าเราไม่สามารถปกป้องสิ่งที่เรามองไม่เห็นไม่ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เราต้องการก็คือ visibility ก็คือภาพรวมทั้งหมดของอุปกรณ์ที่มีอยู่ใน plant หรือว่าในโรงแยกหรือว่าบนแท่นเจาะของเรา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องรุ่นของอุปกรณ์ ตัวโมเดลที่มีวันที่อุปกรณ์มัน obsolete ไปแล้วเฟิร์มแวร์มันเก่าไปแล้วหรือยัง หรือว่ามีการเชื่อมต่อใน network ที่ไม่ถูกต้อง ซึ่งในส่วนของ OT Visibility นะครับก็คือความสำคัญของมันที่สำคัญมาก ๆ เลยก็คือเรื่องของตัว Asset Management เนื่องจากว่าถ้าเรารู้เรื่องของ Asset นะครับเราก็จะสามารถระบุได้ว่าเรามีอุปกรณ์อะไรอยู่ในความดูแลของเราบ้างนะครับแล้วก็เราสามารถที่จะ define ไปได้ว่าอุปกรณ์ของเราที่มันมีนั้นเนี่ยมีความเสี่ยงมากน้อยแค่ไหน มีการเชื่อมต่อไปใน network ที่ไม่ปลอดภัยหรือเปล่า เพราะฉะนั้นเนี่ยที่ผ่านมาเราพบเลยครับว่าลูกค้าของเรา 80%เนี่ยไม่เคยทราบเลยว่า asset ของตัวเองมีอะไรบ้าง OT CSOC นะครับก็คือ Operation Security Service Center ซึ่งตรงนี้เนี่ยหลังจากที่เราได้ตัวภาพของ Visibility มาแล้วนะครับเราก็นำข้อมูลที่ได้เนี่ยมาทำการ Monitor ตรวจจับแล้วก็วิเคราะห์ตลอด 24 ชั่วโมง สามารถทำให้เราเนี่ยได้พบปัญหาที่เกิดขึ้นนะครับแล้วก็สามารถที่จะแก้ไขปัญหาได้ทันก่อนที่มันจะลุกลามไปมากขึ้นครับความแข็งแกร่งของ PTT Digital นะครับมาจากทีมผู้เชี่ยวชาญทางด้าน OT Security นะครับซึ่งทีม OT Security ของเราครับได้กวาดรางวัลทั้งระดับประเทศแล้วก็ระดับนานาชาติ อย่างเช่นรางวัลล่าสุดที่เราได้มาเนี่ยจาก TB Search ก็คือในรางวัลของงาน Cyber Combat แล้วก็รางวัลระดับนานาชาติครับเรามีการแบ่งทีมทำงานเป็น tier นะครับเราจะแบ่งเป็น tier 1เนี่ยก็คือทีมที่จะ Monitoring 24/7 นะครับก็จะสามารถจัดการกับปัญหาที่เข้ามาปัญหาที่ไม่ได้มีความรุนแรงมาก หลังจากนั้นเนี่ยถ้ามีปัญหาเนี่ยมีความรุนแรงมากขึ้น เราจะมีการ escalate ไปที่ tier 2 tier 2นะครับก็จะเป็นผู้เชี่ยวชาญที่จะสามารถจัดการปัญหาที่มีความซับซ้อนมากยิ่งขึ้นครับแล้วก็สุดท้ายเนี่ยจะเป็นในส่วนของ tier 3ซึ่งใน tier 3เนี่ยครับทาง PTT Digital เองนะครับร่วมกับ partner ของเราคือ Nozomi ก็จะช่วยกันทำงานแล้วก็แก้ไขปัญหาใน Incident ที่เป็นระดับ Critical Incident ครับเนื่องจากเราเนี่ยเป็นผู้ให้บริการทางด้านโครงสร้างพื้นฐานในระบบทั้ง IT แล้วก็ OT นะครับของกลุ่มปตท. เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยมีประสบการณ์แล้วก็มีความเข้าใจในภาพรวมทั้งหมดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราสามารถที่จะเลือกโซลูชันที่เหมาะสมกับความต้องการของลูกค้าได้ครับ PTT Digital เองนะครับเรามีการวาง roadmap ในเรื่องของ OT Security ให้สอดคล้องกับทิศทางของทางกลุ่มปตท.ที่สำคัญคือในเรื่องของการพัฒนาคนนะครับเรามีการวางแผนในการพัฒนาคนให้มีการสอบ Certificate ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของ OT Security แล้วก็ในเรื่องของทีมของ OT CSOC เองนะครับก็จะมีการพัฒนาให้มี skill ในเรื่องของ tier 3ให้มากขึ้นเต็มรูปแบบครับ
ในความสำคัญของ OT Security นะครับก็สุดท้ายแล้วก็ทำให้ ในเรื่องของมุมเศรษฐกิจและสังคมนะครับในมุมของเศรษฐกิจเนี่ยก็ทำให้ธุรกิจต่างๆนะครับก็สามารถดำเนินการได้อย่างต่อเนื่องไม่หยุดชะงักก็จะทำให้การเติบโตของประเทศเนี่ยก็เป็นไปอย่างราบรื่นนะครับในส่วนของมุมของสังคมหรือว่าชีวิตและทรัพย์สินนะครับในส่วนนี้ก็จะทำให้ประชาชนต่างๆการใช้ชีวิตอยู่เนี่ยก็สามารถที่จะรู้สึกมีความปลอดภัยในการดำรงชีวิตอยู่ภายใต้การดูแลของตัวระบบต่างๆนะครับที่ผ่านการเฝ้าระวังภัยคุกคามทางไซเบอร์ของ OT Security นะครับ
โรงงานอุตสาหกรรมยุคใหม่ต้องเผชิญกับความท้าทายที่ซับซ้อนยิ่งขึ้น จากการโจมตีทางไซเบอร์ ที่พัฒนารูปแบบและมุ่งเป้าไปที่หัวใจของระบบ การลงทุนใน OT Security จึงไม่ใช่แค่เรื่องของการป้องกันความเสียหาย แต่คือการลงทุนในความต่อเนื่องของธุรกิจ ความปลอดภัยของบุคลากร และความยั่งยืนของอุตสาหกรรมในระยะยาว PTT Digital พร้อมเป็นส่วนหนึ่งในการยกระดับความมั่นคงปลอดภัยทางไซเบอร์ เพื่อขับเคลื่อนอนาคตที่ปลอดภัยและยั่งยืนของทุกอุตสาหกรรม สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับ OT Security หรือรับคำปรึกษาได้ที่ PTT Digital
The Digital Bang พลิกโฉมธุรกิจยุคใหม่ด้วยเทคโนโลยีดิจิทัล